คนที่บอกว่าเล่นน้ำไม่ว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ
นี่แมงกะพรุน โอ้แมงกะพรุนรอดๆเลยโล
เค็ม เค็มไหม
เค็มไหมจ๊ะ
เลิกไหม น้องน้องจะว่ายน้ำมาต่อเช้าอะไร
ไร
ไปเลย
คือเศร้า
อ้วน มาพาไปด้วย เค็มไหม มาพาเข้าไปด้วย
หายใจได้แค่นี้
น้องน้อง
ค่ะ
ลึกเหรอ หนูหน้ามาสิมันลึกแค่นี้
ความเค็มเข้าตาลูก ความเค็มมันเข้าตาเลยหนูดาว ความเค็มมันเข้าตาเลย
ไปลูกในนี้
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็น แต่มันใส่แล้ว
ดูไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เสียดายเนาะน้ำไม่ใสเหมือน
แล้วเราจะรู้ไงว่าเราถือถือตรงอะ
เสียดายที่น้ำไม่ใสเหมือนครั้งที่แล้วเนาะ
ใช่เดี๋ยวไม่ยอมเล่นเนี่ย
แล้วก็ครั้งนี้น้ำมันลึกกว่า
แล้วเราจะรู้ไงว่าเราถือตรงอ่ะ
ครั้งที่แล้วน้ำไม่ได้ลึกเท่านี้เนาะ
คนที่ว่ายน้ำไม่เป็นไปนู่นแล้วค่ะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มีป้ายตรงนู้นค่ะตามไม่ยอมลง ทำไมเราเปิดดูไม่ได้อะ ทำไมเปิดดูไม่ได้
มันมีที่กันนะ มันไว้
พี่กรณ์เอา
โอ้ยห่านี่เนาะ
พี่กรณ์นี่ไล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 ่ไปดิ
เธอก็เอาขาเธอหนีสิ รีบไปบอก
เยอะแล้วเหรอเมื่อกี้หนูมาไม่ค่อยมีเลย
เหนื่อยนะตรงนู้น ดาวกระตุก
ไปได้เปล่าหนูอ่ะ
ไปได้ ไปได้เปล่า ฮะ
มันลึกปะล่ะ
ว่ายไปสิ
ไปไม่เป็น <laughs> เกาะพี่ไปได้ปะ
จบ
เกินไป เกาะพี่ไปไม่ได้หรอ
ไม่ได้ กดขาดิ
น้ำไม่ลึกเจ็บเลย
ไม่อยากจะจับ
บันได
โอ้ยลึกแล้วอ่ะยังยังยัง โอ้ยลึกแล้วอ่ะ เบลลี่ เบลลี่ ได้อะไร
ว่ายน้ำเหรอ
เออ
แต่เราว่ายน้ำได้แล้วนะหนูนะ เราดูเราเกลือมันเค็มมากเลยตัวเราเนี่ยดีมากเลยใช่ น้ำทะเลอ่ะ มวลน้ำมันหนากว่าน้ำธรรมดาอยู่แล้ว
ขึ้นมาได้แล้วเนี่ยมองตรงสะพานนะ
น้ำเข้าตามันเค็ม
วันนี้ว่ายน้ำเป็นแล้วนะ
ตอนนี้หมดแรงแล้ว
ว่ายได้สิบเมตรแล้วนะอย่าบอกนะที่ดาว
เราเราถ้าไม่ไหวกำลัง
ไม่ใช่
ลอยตัว ไม่ไหวกำลังลอยตัว
เราจะใช้เพลเลยอ่ะเราจะใช้เพลเรา
เราถ้าไม่ไหวไม่ไหวกำลังลอยตัว กำลังลอยตัว
ฝรั่งเราใช้ไปเลย
ลอยตัว ผ่อนแรง
ไม่อยู่จุดสะพานอะ และชนสะพานนี่หรอ
ไอ้ดาวที่อ่ะมึงจริงจมน้ำเหรอ จำไว้เลยถ้าเมื่อไหร่ไม่ไหวหันหลังทันที ลอยตัว
หนูแบบ ไอ้เหี้ยมาถึงบางทีลึกก็ลึก
ถ้าไม่ไหวมึงจำไว้เลยมึงหันหลังเลยลอยตัวเลย
ไม่ใช่เธอบอกว่ามันลึกไอ้ดาวมันก็เลยตกใจ
ไม่มันลึก
ไม่
หนูล่อขาลงแล้วมันลึก
ไอ้ดาวเป็นคนบอกเว้ย ตรงนี้ก็ลึก ตรงนู้นถึงเหรอ
หนูว่าหมดแรงแล้วหนูว่าตะเกียกตะกายขึ้นมา
ตรงนู้นถึง ตรงนี้ลึกหาย
ขาถึงยัง
ไอ้เหี้ยถนนไม่ใช่ ว่าตรงนี้ลึกนะ ไม่ลึกอ่ะ คนเรามันต้องลองตกน้ำก่อนมันถึงจะว่ายน้ำเป็น
เออ
ลึก ว่าลึกก็จะมาสัวมันเนี่ยมา
หนูพยายามพายให้ติดติดฝั่งนี้ไว้เมื่อกี้พยายามแบบว่าย
ตอนแล้วอะ แล้วล่ะ มานี่
เค็มมาก
เค็มแสบคอหมดแล้ว
ก็ให้ลุงบอกชอบฝรั่งเอาใช้ไปโอ
ว่า ว่าตรงนี้ลึกมากตรงนู้นตรงนี้ลึกจริงไอ้ดาวตรงนี้ลึกมาก
เออ
ว่าตรงนี้ลึกมาก
ขาถึงข้างล่างหรือยัง
ถึงแล้วน้ำลึกถึงนี่เลย
อันนี้แบบว่า
อันนี้สำหรับผู้ใหญ่เล่น
<laughs> เด็กๆนู่นนู่นนู่น
ใช่เด็กเล่นฝั่งนี้
แต่ไม่เอาห่วงยางมานี่
ว่าย ว่ายกลับไปไม่ไหวแล้วนะ ต้องเดินกลับ
สัตว์ อนุนามาแล้ว ตรงนี้ไม่ลึก เอาที่นี่เอง
จริงเหรอ
มึงไม่มีทางตกน้ำได้หรอกไอ้สัตว์